โอ้โห ขยะชั้นดีเลยนะ นี่ฮะ ก็เป็น ราว น่าจะเป็นราวตากผ้า แขวนผ้า นะ ดีกว่าที่จะเอาไปทิ้งนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะเอาไปใช้ประโยชน์ ดูว่าน้าเล็กจะเอาไปทำอะไร อ่ะ เดี๋ยวไปดูกัน มาดูผลงานของน้าเล็ก ที่เอา อ่าที่เขาทิ้งในขยะนะ ก็คือ ที่ตากราวตากผ้านะ เนี่ย เขาทิ้ง แต่เราเห็นว่ามันน่าจะมีประโยชน์นะ ก็เลย เก็บเอามานะ มาดูว่าน้าเล็กใช้ทำอะไร นี่ฮะน้าเล็กก็เอามาแบบตั้งไว้เฉยๆนี่แหละ ไม่ได้อะไรมากมายนะ ก็ ตอกยึดด้วย นะนี่ มีหลักมีอะไรก็ใช้ อันที่เขาทิ้งเหมือนกันนะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็เศษของ ราวตากผ้าเหมือนกันที่เขาทิ้งนะเล็กเก็บเอาไว้นะ เนี่ย เอามาผูกผูกผูกรวมกันไว้ เอาเป็นร้านของต้นไม้นะ เนี่ย เป็นร้านของอัญชันนะ ต่อไปเราจะมาเก็บดอกอัญชันได้ง่ายๆใช่ไหมเนี่ยเดินเข้ามาก็ มี สามารถที่จะเก็บได้ง่ายๆเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ดอกอัญชัน เห็นไหม นี่ อัญชันสวยๆเลย เราสามารถที่จะเอาไปทำเป็นผักก็ได้นะ เอาไป ใส่น้ำดื่มอะไรก็ได้นี่แหละฮะนะคือประโยชน์ของการ ใช้ สิ่งที่แบบว่าเขาทิ้งของเหลือใช้ต่างๆ ที่มันยังโครงสร้างที่ยังพอใช้ได้นะ ก็อาจจะใช้ได้อีกเป็นปีกว่าที่เขาจะขึ้นสนิมนะ ก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับ ต้นอัญชันเลยนะอัญชันก็เดี๋ยวเขาก็ มา เลื้อยเกาะนะเป็นพุ่มทำให้เราเก็บง่ายขึ้นนะเดินเข้ามาตรงนี้เก็บกันแบบสบายๆ เนี่ยเดิมทีตรงนี้เราก็เกาะกับ ต้นไม้ไว้นะน้าเล็กปลูกไม้ไว้ก็ ให้เขาเกาะไป พอแถวนี้อัญชันเยอะนี่ฮะ เนี่ยสามารถที่จะ เก็บแบบนี้เลย นี่ นี่เห็นไหม ดอกสวยๆนะ บางคนเอาไปหุงใส่ข้าวบางคนเอาไปทำเป็นผักโอ้โห นะฮะกินกับเอ ลาบปลาดุก อร่อยมากนะเนี่ยฮะ หวานอร่อยเลยนะใครเคยกินดอกอัญชันบ้าง เนี่ยฮะ เห็นไหมสวยงามเลย แข็งแรงเลยนะจากที่เคย เกาะกับต้นไม้อย่างเดียวตอนนี้เปลี่ยนมา มีโครงสร้างดีๆมีบ้านหลังใหม่นะ เนี่ยสวยๆแบบนี้อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีไซเคิลนะที่ ราวตากผ้าที่เขาทิ้งแล้วนะเอามาใช้เป็น ร้านให้กับต้นอัญชันกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ